แรงบันดาลใจในการปลูกพืชผักอย่างหลากหลาย คือต้องการรายได้อย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดการคิดค้นรูปแบบการผลิตแบบเกษตรกรรม แบบผสมผสาน ผนวกกับการได้ศึกษาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำให้ก่อเกิดฐานความคิดในการดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราเนี่ยครับนะครับในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคำว่าพอเพียงเนี่ยมันมาจาก นั่นแหละครับ อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยครับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราเสด็จไปแล้วก็ จับปลามันก็มานั่งปิ้งปลาจะกินข้าวกลางวันเคยเห็นหน้าไหนนะเหมือนกับคนในแบงค์เขาบอกอ่ะเขานึกอยู่ในใจนะครับ เขานึกอยู่ในใจว่าเหมือนกับคนในแบงค์ แต่นี่ในหลวงถามว่ามาทำไมเขาบอกตัดหวาย แต่ก็เห็นก็ตัดยอดหวายไปเยอะๆเขาถามว่าตัดไปมาเยอะๆเอาไปแบ่งปันกันกินก็ว่าในบ้านเขาพูดเป็นภาษาพื้นบ้านฮะ เอาไปแบ่งปันในคนที่เขาไม่ได้มาไปแบ่งกันกินเขาว่านะ ในหลวงก็ จับประเด็นนี้มาคือแบ่งปัน แล้วก็ <coughs> อ้าว แล้วก็เราไม่เอาไปขายเหรอ เขาบอกเหลือแล้วก็ขายสิเขาว่า แล้วถามอ้าวแล้วมันจะพอเหรอโอ้ยพอเขาว่ามีเยอะแยะเขาบอก พอกินเขาว่านะผมพูดคำว่าพอกินขึ้นมา คำว่าพอกินพอเพียงเขาว่ามีเยอะแยะไปตัดเมื่อไหร่ก็ได้มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเขาไปตัดมา ผมไม่ได้มาเขาก็เอาไปแบ่งให้ผมกิน พอนี้ผมมาผมก็ตัดไปกับไปเผื่อเขานี่แหละครับ คำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมันมาเลยครับ เนี่ยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราคิดเนี่ย จนคนตัดหวายเนี่ยเดินมาอีก เดินทางกลับ รถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จกลับ ก็เรียกคนตัดหวายไปนั่งด้วยอันนี้ผมอ่านในหนังสือนะครับ พอขึ้นไป เขาเอาหวายเนี่ยไม่รู้จะทำไง ขึ้นรถเข้ามาแล้วก็เอาหวายเนี่ยถวายในหลวงเขาไม่เลี้ยงไม่รู้อะไรในหลวงหรอก ในหลวงท่านถามว่าเอามาให้ทำไมเขาบอกโอ้ย พอมีพอกินเยอะแยะแจกกันไปเถอะเขาว่า นี่แหละครับคำนี้แหละครับคำว่าพอมีพอกินเนี่ย
แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในมิติของผู้ใหญ่ทวี ครอบคลุมถึงหลักธรรมาภิบาล
พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเรานะครับ ที่ทรงพระราชดำรัสไว้ว่า ต้องยึดหลักธรรมาภิบาล คืออยู่ร่วมกัน รักกันด้วยความรักความสามัคคีและมีคุณธรรมจริยธรรมครับการแบ่งปันเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับ และมีการเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันมีความรักมีความสามัคคีนี่แหละครับคือหลักธรรมาภิบาล